สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง Spy Family กันเป็น อี พี สุดท้ายของ part นี้แล้วนะคะ part สองเนี่ยจะมาอีกทีก็ประมาณเดือนตุลานู่นเลยนะทุกคน นี่เพิ่งจะเข้าเดือนเจ็ดเอง รอไปตั้งสามเดือนนี่ ก็เห็นเขาว่า อี พี นี้จะเป็นตอนแบบตอนเสริมตอน extra อะไรประมาณนี้เนาะค่ะ เออมันมีน้องหมาโผล่มาแน่นอน ก็คือเขาว่าน้องหมามันยาว เออ อาจจะหลาย อี พี อ่ะ มาอัด อี พี เดียวไม่พอหรอก ไม่งั้นมันค้างแน่ๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ดีกว่านะ ดีกว่าเขาปล่อยให้เราค้างอีกสามเดือน เออ ถือว่าดู extra ไปแบบเพลินๆเพลินๆเนาะ แบบเบาสมองขั้นกลางอะไรประมาณนี้ แล้วค่อยไปต่อน้องหมาในอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ เอ่อ เห็นว่า อี พี นี้ครอบครัวนี้เขาจะไปเที่ยวอควาเรียมกันนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะมีเรื่องวุ่นวายอะไรมากมายเกิดขึ้นอีกหรือไม่ เพราะว่าเราเห็นแม่ยอเราเนี่ย เอิ่ม ฟิวขาดอีกแล้ว เราจะได้เห็นแม่ยอระบูอีกแล้วจ้ะ จ้ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไม่พูดมากแล้วค่ะ ไปดูกันเลย
オスタニア首都バーリント。
บาลินโต ภาพสวย
ローマはウェスタリス情報局ワイズの連絡員。
คนนี้ก็เป็น spy เหรอ คุณป้า คุณยาย ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ใส่แว่นเหรอ จำชื่อไม่ได้แล้วผู้หญิง
男の名はロイド・フォージャー。またの名をコードネーム、黄昏。
ส้นทยา
職業、スパイ。遂行中の重要任務と並行し、
อืม ซ้อนมาอีกจ้า
与えられたようだ。
รับงานเสริม <laughs> คุณพ่อเหมือนร้อนเงินอะ ภารกิจซ้อนมาไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ เอ้ย พ่อลอยหายไปไหนวะ
もう十数年、変わらぬ日常、かりそめの平和。
เพลงจัง
私らが必要とされなくなる日が来るのかね。
คุณยายทำไมดึงเศร้าล่ะ คุณยายพูดเหมือนประมาณว่าแบบ เหมือน spy มีสิทธิ์แค่แบบมีความสุขแค่จอมปลอมอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวตนเราจริงๆไง ตัวตนของเราได้ถูกทิ้งไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย เจ้าเนาะ เหมือนชีวิตนี้ต้องสวมรอยเป็นคนอื่นตลอดเวลา แล้วพอเรามีความสุขอะ เราก็เหมือนลืมไปว่าเฮ้ย เราสวมรอยเป็นคนอื่นอยู่นะ อันนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวตนเราจริงๆ อืม นี่ใช่ไหมภารกิจที่ว่าซ้อน โอ้โห กางเกงเขียวอย่างงี้ ชัวร์ อื้อหือ เก่งจริงเลยพ่อเอ้ย หล่อๆ ไม่ได้ต้อง ไม่ต้องรู้หรอกเนื้อหาเป็นยังไง รู้แค่ว่าทำเสร็จละ
早々の任務達成でご苦労。
โอ้โห สปายอยู่เยอะแยะไปหมด
オペレーションストリクスの進捗は。東西世界の平和を守るべく暗躍する彼に課せられた最重要任務、それは
順調です。妻も子供も確保しました。
敵国の戦争計画を暴くため、現地で家族を形成し、とある学校へ潜入せよ
อืม
というもの。
よろしい。スパイの鉄則は目立たぬこと。平凡な家族を大事にする。分かってます。
อุ้ย
タバコをやめた？子供いますから。
เนี่ยดูสิใส่ใจขนาดนี
そうして無事に巣立てたフォージャー家だったが。
้ มีเด็กก็เลยไม่สูบบุหรี่ น่ารักที่สุด
ロイドさん遅くなるって言ってたし、夕飯はお外で食べましょうか。
อี
にしてもお医者様って多忙なのですね。大変。
父本当はお医者じゃない。
ใช่ อันเนี้ยรู้ดีที่สุด
こち亀で偶然引き取った娘アーニャは
父のお仕事、スパイ。今日は武器商人倒しに。
เจ๊รู้ลึก
心の残る超能力者。
มาก แถมมีแม่เป็นนักฆ่า
ありがとうございます、アーニャさん。
อันเยซัง
なかなか落ちませんね。
利害の一致により嫁いできた妻
อืม
夜は
昨日殺めた方の血の匂いが。
เฮ้ย
ゴリゴリの殺し屋。
น่ากลัวมาก
スパイ、超能力者、殺し屋。己が立派に
อุ้ยแม่ยอมมานิ่งๆแต่น่ากลัวสุดเลยเนี่ย
互いに障害をこととなったさんにんの全然平凡でない家庭生活は続く。
เพนกวินปาร์คเหนื่อย
オペレーションストリクス以外にも日に数件の別任務。
โอ้วันหนึ่งเขารับกี่ภารกิจวะเนี่ย
組織の人手不足もいよいよ深刻だな。家に帰れば偽りの家族。エージェントの俺に心休まる気はない。
อืม ไม่ใช่ว่ากลับมาบ้านแล้วได้พักผ่อนหรอ เออ
ねえねえ、向かいの旦那さんやばくない？
เอาละโดนนินทาอยู่ปะเนี่ย
休日だってのに、またこんな時間まで仕事ですって。
ไปยุ่งอะไรกับบ้านเขาล่ะป้า เขาทำงาน
小さい子もいるのに、ほったらかしてかわいそう。
แม่เขาก็อยู
さんにんでいるとこほとんど見ないわよ。
่ ไม่ เอ๊ะ
外で浮気でもしてるんじゃない？
หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่บ้านพ่อลอยแล้ววะ
実はお勤め先クビになってて家に帰りづらいとかね。
แบบเป็นตุเป็นตะที่ไหนได้ไม่ใช่ห้องนี้
同時に
<laughs> อะไรเงี้ย
別任務に忙殺されて家族の演技の方がおろそかになっていた。
อ๋อ สรุปใช่ใช่ไหม แสดงว่าช่วงนี้รับหลายภารกิจจนแบบหายไปจริงๆอ่ะ
偽装作戦において周囲の疑念や不審はほんの些細なものでも命取りになる。全力で状況の回復に努めねば。
โอ้โห มุมกล้องบุคคลที่หนึ่งอะวิ่งตัวตัว
我が家の危機は世界の危機。今度の休日
อ๋อ
出かけるぞ。
นี่คือสาเหตุที่ไปเที่ยวข้างนอกกัน
三人で仲良く。
สานสัมพันธ์ครอบครัวซะหน่อยให้คนอื่นเขาเห็น
お、アーニャそれペンギンか。
เพนกวิน เพนกวินถือปืน
よし、水族館にでも行くか。
あの、
งงอยู่ดีมาชวนไปเที่ยว
ご様子ですし、ごゆっくりされては。
อืม
夜さん、
僕たちの偽装結婚を続けるためには、
อ๋อ เออ เอา เอาแผนมา
率先して普通の家族っぽく振る舞わねば。てなわけで、週末を楽しみにしてろ。それまでに残りの別任務を全て処理しとかねば。
พูดได้อยู่ โหแล้วมีกี่ภารกิจวะเนี่ย กว่าจะถึงวันนั้นอะ <laughs> เชี่ย อันนี้พ่อลอยเหรอ ไม่
ああ、行こうか。
ロイドさん、
ไม่ไหวแล้ว
やはりお休みになられた方が。
問題ない。
จบกันความหล่อ
皆さん、家族揃って珍しい。
<laughs> これからさんにんで仲良く水族館に行くんですよ。
ไม่เราเห็นตอนท้าย
楽しみだな、アーニャ。
ไตเติ้ลแล้วไม่คิดว่าเป็นพ่อลอยด้วย <laughs> นึกว่าเป็นคนแก่ที่ไหนวะ
偽物の家族だと疑われんよう、ご近所さんには円満で平凡な家だとアピールアピール。
ยังไง อันนี้ก็ได้ยิน
遊びに連れてってくれる父も、父に優しい母も、とってもいい人です。
พูดตรงๆนี้เลย
ランチはとっても普通だと思い
<laughs> ตรงๆนี้เลย
何やら説明臭いが、よしとしよ
<laughs> ตรงๆนี้เลยน้อง
う。では、そういうことで失敬。
待って、いい人で普通の父。
พอคนธรรมดาเสร็จนี่
ガタン
<laughs> ตลกอ่ะ อุ๊ย
また接触要請か。嫌な予感が。
สัญลักษณ์ มีเรียกอย่างนี้เลยเหรอ
飲み物買ってくる。
เหมือนเห็นก็ต้องไปด้วยนะ
エージェント黄昏、本日また新たな別任務。
โอ้โห มันเป็นภารกิจมันมาไม่หยุดหย่อนเลยวะ
これはワイズ本部からの。
無理です。今日はオペレーションストリクスにとって大切な日です。
ใช่ใช่ มันก็คือภารกิจเหมือนกัน มันจะจริง
リニューアルしたばかりだから安心しろ。待ってなさい。そういうわけなので、えー、っと、コーヒー一つとジュース。
待て、水族館だと？さすがだエージェント黄昏。
ทำไมอ่ะ
任務の行き先はまさにそのパーリント水族館。
ที่เดียวกันเหรอ โอ้โหเหมาะเจาะเลยขนาดนี้
回していたとは恐れ入った。
いえ、違います。たまたまです。早くコーヒーとジュースをください。
その水族館でとある情報の受け渡しが。
コーヒーとジュースをください。
聞け黄昏。情報とは他国から持ち込まれた新型科学
ขอกาแฟกับน้ำผลไม้ด้วยครับ
これがテロリストどもの手に渡れば、我が国の人間が何万と命を落とすことになるのだ。
อื้อหือข่มใจสุดๆ ไม่น่ารอด เที่ยวไปด้วยทำภารกิจไปด้วยแน่นอน โอ้โห
人で。
โอ้ยคิดถึงตอนเด็กๆเลยทุกคนทัศนศึกษา
ですね。
เราก็ไปดูอย่างนี้
ロイドさん、顔色が大丈夫ですか？
คุณพ่อไม่ว่าไหวอะ
結局任務を引き受けてしまった。
ว่าละ อดไม่ได้รับมาด้วย
しかし、ご近所さんに家族仲を見せつける条件はすでに果たした。
とはこの別任務さえ乗り切れば。
อืม โอ้โหแทนที่จะแบบว่าสละแบบไปทำภารกิจทิ้งไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
なんだと。
หลอกหลอนมาก
これで気が抜けなくなった。
อืม
いや、こいつらを追い払ってから。
よかったらご一緒に回りませんか？
แม่ยอเรารีบโยซัง
チキ愉快。
っぽく振る舞うにはご近所付き合いも大切ですよね。
อ๋อ
仕方ない。
อืม
速攻で任務を片付け、休日モードに戻る。
情報によれば奴らはフィルムの入ったカプセルをいち羽のペンギンに飲み込ませて
คืนแคปซูล
とのことだ。
อุ้ย
ペンギンに。
搬入され
งี้ต้องไปรื้อขี้เพนกวินไหมเนี่ย
受け手はまだ現れていない。何としても敵組織より先にブツを回収せよ。
โหยงานยากอันเนี้ย
目玉のペンギンコーナーへ行ってみませんか。
ไปเพนกวินก่อนเลย
オッケー。ペンギン好き。
แล้วเพนกวินตัวไหนวะ <laughs> ยังไม่ให้ดูพ่อร้อยสองร้อยตัว
どのペンギンがターゲットなのですが、こんなの一匹一匹チェックしてる余裕はないぞ。
ตัวนั้น ไม่เชื่อ
テロリストがフィルムを回収しに来たところを抑えた方が確実に。
ใช่
いや、受け手がいつどのタイミングで現れるのかわからん以上、
ผู้ร้ายมันก็ต้องมีวิธีดูดิว่าเป็นเป็นเพนกวินตัวไหนอ่ะมันต้องไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะ
それも難しい。俺一人で常時全てのペンギンを監視することは不可能だ。
เอ๊ะสองร้อยตัวเอาตาที่ไหนดู
いや、何かあるはずだ。
<laughs> อาเนีย
奴らの顔を判別するための目印が。
น้องอาเนีย น้องอาเนียช่วยได้แน่เลย
ロイドさん夢中になって子供っぽいとこあるのですね。
แม่โย เขา ทำภารกิจอยู่
ああ、あの魚うまそう。
อุ๊ยน้องจะเลิกกำเดาไหลอีกไหมอ่ะเฮ้ยอ่านใจสัตว์ได้นี่หว่า
魚。ペンギンさんの心読むの難しい。
อืม มีตัวไหนบ่นแบบปวดท้องอะไรอยู่ในกระเพาะอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย
チチ、あのペンギンさん。
เอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
やたらと水を飲んでは吐き出してる。
โอ้ยสงสารน้องอ่ะ
何か喉につかえてる可能性がある。
ทำไมต้องทำแบบนี้กับสัตว์ด้วยอ่ะ
調べる価値はありそうだ。すまん、ちょっと飲み物買ってくる。
ไปปลอมตัวเป็นพนักงานเลี้ยงเพนกวินแน่นอน
喉が渇いてるんですね。
ไม่ยอม เด็กใหม่ เด็กใหม่อีกแล้ว
すみません。
โอ้ติดต่อไว้ตั้งแต่แรกปะเนี่ย
最近の若いもんは
คนนี้ใช่ไหม
餌のやり方を
ใช่ไปปลอมตัวมาแล้ว
はい。
นี่ไง
騒ぎを起こさずターゲットのペンギンを捕まえるには、
โคตรเนียน
飼育員になりすますのが手っ取り早い。
ยอมรับความสามารถพิเศษ <laughs> ตัวจริงหลับเรียบร้อย
新人がまず覚えにゃいかんのはペンギンたちの顔と名前だ。
ไม่จ้าใครไปจำได้วันเนี้ย
メモちゃんと熟読してきたか？
อ๋อมีรายชื่อให้ท่อง
はい、先ほど控え室でざっと目を通しました。
เอออย่าดูถูกความจำเขาสิ
ああ、チーフ、後ろのペチルダちゃん踏んじゃいますよ。
นี่เป็นไงล่ะ ใช่
こっちの子はペーマス君とペスカー君ですよね。
โอเค เป็นไงล่ะแป๊บเดียวเขาก็จำได้แล้ว
だって模様が全然違いますし、顔や身長も。
นี่ อืมเป็นไงล่ะโดนเด็กใหม่ขิง
ることあるのに、なんという観察眼と記憶力。
ใช่แล้ว
いいだろう。では餌やりだ。こっち来い。
น่ารักจังเลยเพนกวิน
先ほど外から確認した個体は、
มันเป็นมันเหมือนเป็นเด็กอยู่เลยอะ
ペンギンのピャールズ君、今すぐやつを。
อยู่ไหนแล้วอะ อ้าวอ้าว
食いしん坊に偏食か。一羽一羽食べ方に特徴があるからよく見とけ。
โดนฝูงเพนกวินที่หิวโหยโจมตีอยู่นะ
早く戻らねば怪しまれる。チーフ、僕にやらせてください。
ทำอะไร
ベテカの動きを観察して悟った。
รีบให้รีบไปอ่ะ
各ペンギンの食べ方、
ทำไม
誰が何をどれだけ食べたか、
อืมโอ้โห
そして各集団の配置、それさえ把握してしまえば。
อร่อยสมองทำด้วยอะไรวะ เป็นไงล่ะ โคตรเทพเด็กใหม่เลย
群衆をコントロールすることなど造作もない。
แล้วมันก็จะหันออกไป สุดเทพ โอ้ยเนี่ยโอ้ยน้ำตาไหลโอ้
食欲がないようです。
อืม
病気かもしれないので、処置室に連れて行きますね。では失礼。
ขย้อนเสร็จขอกลับบ้านได้ไหมน่ารักมากเลยอ่ะ
ちゃったごめんよ。
เนี่ยต้องขย้อน เนี่ยเจอจริงๆด้วย
喉の奥に何か引っかかってる。
โอ้ยน้องจอนรีบเอาออกแล้ว
足の裏にも
อ๋อนี่ไงเห็นไหม
待ってろ、今取ってやるからな。
ข้างหลัง มาแล้ว
そのペンギンどうするつもりだね。
หน้าหลอนมาก
具合が悪いようなので、処置室へ。
มาแล้ว
では私が運んでおこう。
すみません。関係者以外には許可なく触らせない決まりでして。
เออเป็นใครอยู่ดีๆมาบอกจะพาไป
失礼した。
มีบัตร
私はバーリント大の海洋生物研究室の教授で、
ปลอมตัวมาดีเหมือนกันนี่หว่าใช่ไหม
この生き物たちの管理を任されてる。
หน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ ของปลอมสินะครับ
このアイディー、偽物ですね。
เช็ดเค
あいつ
มีปืน
逃がすか。こら、おとなしくしてろ。
โอ้ยน้องทรมานอยู่ไง อ๋อ วุ่นวายเลยทีนี้
敵が何人いるかわからん状況では、迂闊にこいつを手放せん。
最優先事項はフィルムの確保。奴を追うのは諦めるしかない。
อันเนี้ยเหรอ เสร็จละ ตามมาดู
あれれ、アーニャさんまでどこへ。
แม่ลอยเอ้ยแม่ยอแม่จะเรียกแม่ลอยแล้ว ลอตตี้
いる仲間に知らせて、奴は殺し、
นี่ไง
フィルムを
มีมามันมาหลายคน เก่งมาก
アーニャさん。
เอาเรื่องลักพาตัวมาอย่างงี้แม่ลอยก็ขึ้นดิ เอ้ยแม่ยอ
うちの子に。
อือเชี่ยส้นตึก อุ้ยลุง
しまった。ついやりすぎてしまいました。
ตาย เฮ้ย ตายปะเนี่ย อุ้ยตบยุงโดนด้วย
こうして無事フィルムを回収し、捕まえた奴からテロ組織の情報を聞き出せた。
それにしてもあなたの旦那、全然帰ってこないわね。
อ่ะโดนนินทาอีกอะ
浮気。最低。
โอ้ย
そんなことは。
ดีดยุงติดหน้าจอ
すまん、遅くなった。
ロイドさん。
じゃーん。
อย่าบอกว่านะเพนกวินอยู่ในนั้น
大きなぬいぐるみ
เฮ้ยตายหรือเปล่านะ
どうしたんです？
ไม่หรอกมั้ง อาจจะทำเสร็จแล้วเรียบร้อย
ペンギンの名前当てチャレンジの景品だ。
เช็ดเค
どうしてもアーニャにあげたくて、何度も何度も挑戦してしまって。
อื
いやー、
มสุดยอดเลยคุณพ่อ
難しかった。
嘘つき、本当は一発でクリアした。
คุณพ่อเราเก่งจังเลยอะไรอย่างงี้
気になっちゃって可愛いですね。
あなた意外と
น่ารัก
してるじゃない。見直したわ。
แม่ยอยเราโดนตกแหละแม่ยอ
とんでもない。
เออ แม่ยอยเลยวะ
平穏な家庭を守るために右往左往しているだけの普通の父親です。
あなたよく見るとイケメンね。
หล่อมากเลยค่ะ
か体裁を取り損ねそうだ。しかし、こんな過重労働はもううんざりだ。
ไม่ใช่แค่หล่อไม่เบา คุณพ่อควรแบบพักร้อนแบบ
本部に苦情を入れて長い休暇を申請し。
สองสามเดือนอะ เออ พักร้อนไปเลยครึ่งปี
いや、子供が泣かない世界を、戦争のない世界を維持するのが俺の使命。立ち止まってる暇などないな。
ขนลุก ขนลุกเลยวะ
すまん、少しゆっくり歩いてくれ。
มาเป็นเม็ด มาเป็นเม็ด
僕がチーフ？
お前にはもう教えることは何も。
ทำไมเขาไม่ปลอมตัวเป็นคนอื่นวะ คนเก่าซวยดีอย่างเงี้ย
私が秘密組織ピーツーのボス、キメラ長官だ。君が新しく入った新人くんだね。水族館から来たペンギンと申せます。
อ๋อ ตุ๊กตาตัวเก่าตุ๊กตาตัวใหม่คุยกัน
するます。エージェントアーニャ君、例のものを。
น่ารักใช่ไหม พี่นัท
半分こしたピーナッツをお互い食べる。
แบ่งถั่วร่วมสาบาน
それをやると正式に我が組織の一員と認められるのだ。
ตา อ๋อ
今日から君はエージェントペンギンマン。
เป็นสองคน
平和のために頑張り
ก็ได้กินอยู่ดี
うい。
น่ารัก
エージェントアーニャ君、この新人君に我がアジトを案内してやりたまえ。オキドキ。
โอคิโดกิ ตัวมันใหญ่ไปไหม
ここがアジトの司令室だ。
ดูหน้าน้อง
機械で毎日情報を集めている。こいつはエージェントチッチ。
เอเจนต์พ่อเอเจนต์แม่อย่างเงี้ยเหรอ
何でもスーパーエリートだ。
ใช่
こいつはエージェント母。
จริงด้วย
強いけど。
เอเจนต์พ่อเอเจนต์แม่
そんなにダメですか？
二人ともアーニャの立派な子。よし、
เจ สตาร์ไลท์อาเนียสุดยอด
次へ行くぞ。
アーニャさん、あのぬいぐるみ気に入ってくれたみたいですね。
ลาก กำลังเห่อกำลังเห่อลากไปด้วยหมด ถ้าตัวมันใหญ่ใหญ่ไปจริง
戦いの傷を回復したりできる。
ๆอ่าจินตนาการล้ำเลิศ ชุบน้ำแบบ ชุบ
アーニャの部屋だ。
ชุบ potion อะไรเงี้ย
ここで毎日トレーニングをしている。
ห้องทำการบ้าน น่ารัก ตัวใหญ่มาก
そして
วิ โฟร์
我が組織最大の秘密の場所、父の部屋と母の部屋。心してかかれ。この部屋の秘密を知ったら生きては帰れない。
อืม
最強のナイフや最強の爆弾があるかもしれない。
เอ้ยถ้าเป็นของแม่ยอนี่ก็เป็นไปได้ระเบิดอะไรอย่างเงี้ย ไอพ่อลอยเรามีระเบิดแต่แม่ยอนี่ อาวุธเยอะ
こら、何してる。
จกมับ
勝手に入ったらダメだとあれほど言ったろう。
ดุแรงมาก
あ、いや、
ดุแรงไปจริงๆดุน่ากลัวมากเลยอะ
危険なものがだな。危険なものが。
ระเบิด
そうですよ、ダメですよ。私の部屋にも毒針などが。
父も母も
อืม
アーニャ家です。
งานงอกแล้ว
このままではオペレーションストリクスが瓦解してしまう。どうする。
ปอบเร็วปอบเร็ว
せ、先輩、世界平和のためには泣いてる場合じゃないですよ。あ、アジトの案内はこれくらいにして、次の任務に向かいましょう。
เสียงอะ
そうです。古い足を
เอ้ยแม่ยอก็เอาด้วย
しょう。
น่ารักอะช่วยกันแบบ
よし、
โอ้สุดฤทธิ์เลยอ่ะ
にばん街のお菓子屋さんが悪者に乗っ取られた。助けに行くぞ。
จะจบแล้วจะจบแล้ว อุ้ย
気をつけろ。敵の罠が仕掛けられてるかもしれない。
เดี๋ยวนะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ยกตุ๊กตาเหี้ยวมาด้วย
仲良し家族ね。
スパイは目立ってはい
ไม่เด่นเลยค่ะ ไม่เด่นเลย
その後、お菓子を買ってもらったアーニャは機嫌を直し、フォージャー家は事なきを得た。
พีนัทเยียวยาทุกอย่าง <laughs> เห็นไหมจบแล้วจริงด้วยจบบริบูรณ์ใน part แรกนะคะ จะมีอะไรต่อไหมอะเสาร์หน้าก็ไม่มีน้องอาเนียให้ดูแล้วนะทุกคน คิดถึงน้องอันเนียแย่เลยอะคิดถึงพ่อลอยคิดถึงแม่โยคิดถึงทุกคนทางฝั่งโรงเรียนแบบพวกดาเมียนพวกเบกกี้ก็คงแบบเนาะโผล่อีกที part สองนู้นเลยอะเอาจริงๆมันผ่านไปไวเหมือนกันนะทุกคนเราจำได้ว่ามันมาวันที่เก้าเมษา อันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าเดือนหกก็ประมาณสองเดือนสองเดือนเกือบสามเดือนอะสองเดือนครึ่งนิดๆอะ ไวเนาะ แป๊บเดียวเองอะอาทิตย์ละตอนแป๊บแป๊บจบแล้วไวจังเออ อี พี นี้ก็แบบน่ารัก เราชอบอุดมการณ์พ่อลอยมากเลยนะ ที่ว่าจะสร้างโลกที่แบบเด็กไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องมีสงครามเราคิดว่ายุคนั้นน่ะยุคของพ่อลอยนี่มันก็น่าจะเก่าอยู่เนาะเท่าที่ดูน่าจะแบบมีสงครามอะไรประมาณนี้อยู่อ่ะมันเลยกลายเป็นว่าถ้ามีสงครามอีกอ่ะมันก็ต้องมีเด็กร้องไห้อีกเหมือนเขาแน่ๆเลยอ่ะเหมือนที่เราได้เห็นภาพแบบหนึ่งที่พ่อลอยเรายืนร้องไห้ท่ามกลางแบบ ทุกอย่างพังอ่ะ เราคิดว่าพ่อลอยน่าจะโดนโดนสงครามมาเหมือนกันโดนลูกหลงอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่อาจจะตายหมดเลยก็ได้ แล้วเหลือเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะมีคนเก็บมาเลี้ยงอะไรมานี่เนาะเขาก็เลยฝังใจแบบเขาอยากจะสร้างโลกที่แบบไม่ต้องมีเด็กร้องไห้ก็คือโลกที่ไม่ไม่มีสงครามนั่นเอง เพราะว่าตราบใดที่ไม่มีสงครามอ่ะแล้วก็จะไม่มีเด็กร้องไห้แบบอย่างเงี้ยที่แบบพ่อแม่โดนลูกหลงโดนระเบิดลงแล้วแบบ บ้านพังทุกอย่างพัง คือมันแย่มากนะถ้าเราแบบไปอยู่ในจุดๆนั้นจริงๆอ่ะมันแย่จริงบ้านที่เราอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันนึงมันพังอ่ะเราไม่ได้สามารถอยู่ที่เดิมของเราได้ต้องอพยพอ่ะวุ่นวายนะแถมอพยพไม่พอนะแบบ ถ้าพ่อแม่เราโดนลูกหลงไปด้วยครอบครัวเราพี่น้องเงี้ยโดนลูกหลงไปด้วยทำไงทุกอย่างแม่งแบบ มันพังจริงๆถ้าพ่อลอยเจออย่างนั้นมาจริงๆถือว่าเขาแบบถือว่าเขาประคองตัวเองได้แบบดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วนะไม่งั้นทุกคนถ้าเจอขนาดนั้นเราว่าพัง นี่เขายังสามารถใช้ชีวิตยังทำงานนู่นนี่นั่นได้ แล้วเผลอๆครอบครัวเนี้ย แม่ยอหรืออันเนี้ยเนี่ยน่าจะมาเยียวยาเขาด้วยเนาะ เติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ เท่าที่เราสังเกตนะที่รู้สึกว่ามันจะเป็นยุคเก่าอะดูจากสังคมด้วยรอบๆข้างของพระเอกเราเห็นปะเขาค่อนข้างที่จะขี้นินทาคือเหมือนแบบเหมือนยังอยู่ในยุค ยุคไทยแลนด์ก่อนหน้านี้สักสิบปีที่แล้วอะ เออก็ไม่ไกลมากจากไทยแลนด์เรานะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ คลั่งความ perfect แบบถ้าบ้านตรงข้ามมีครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็จะไปยุ่งกับบ้านเขาเหลือเกินอ่ะเข้าใจปะทำไมเฮ้ยทำไมบ้านนู้นพ่อเขายังไม่กลับมาอีกวะ เฮ้ยพ่อเขาไม่กลับมาหลายวันแล้วเนาะเฮ้ยนอกใจแน่เลยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นความแบบจุ๊บจิ๊บจิ๊บของคนสมัยก่อนอ่ะซึ่งเอาจริงๆสมัยนี้อาจจะยังมีนะบางคนเออเราคิดว่ายังมีหลงเหลืออยู่แหละแต่ก็น่าจะน้อยแล้ว โดยเฉพาะวัยรุ่นนะน่าจะไม่ค่อยมีแล้วด้วยนะอันนี้คือแบบน่าจะนะน่าจะไม่ค่อยมีนั่นแหละดูจากที่เพื่อนบ้านเขาชอบนินทาแบบเห็นพ่อไม่กลับหลายวันเขาก็เริ่มซุบซิบนินทาจับกลุ่มแหละไปไกลเลยกลายเป็นว่ากลายว่าพ่อลอยเราก็ต้องมานั่งทำให้แบบครอบครัว perfect ให้คนอื่นเขาเห็นเพื่อให้คนอื่นเขาไม่สงสัย ซึ่งบางครั้งมันก็เหมือนเสียดสีแบบ เสียดสีครอบครัวในชีวิตจริงเหมือนกันนะที่ว่าแบบ คนอื่นติอะไรมาเราต้องไปทำให้คนอื่นเขาพอใจอะทุกคนเข้าใจปะสมมตินะอันนี้เราสมมติแบบอารมณ์คนสมัยก่อนนะเออสมมติถ้าคนเป็นแม่อย่างเงี้ยได้ยินลูกตัวเองแบบโดนนินทาว่าเฮ้ยบ้านนี้แบบลูกโคตรโง่เลยเออเรียนเกรดไม่ดีเลยแทนที่เขาจะโกรธเพื่อนบ้านนะถ้าเป็นสมัยก่อนเขาไม่โกรธเพื่อนบ้านจ้าเขาจะมาลงที่ลูกเขาค่ะว่าแบบ เฮ้ยทำไมเรียนได้เกรดแค่เนี้ย รู้ไหมที่คนอื่นด่าว่าโง่นะนู่นนี่นั่นทำเกรดให้มันดีๆสิคนอื่นเขาจะได้ไม่ว่าอ้าว สมัยก่อนมันน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสมัยนี้ก็อาจจะมีนะแต่เราก็ยังไม่มั่นใจคือมันมันไม่ไม่มีใคร perfect ไปหมดหรอกทุกคนเราก็เชื่อต่อให้ตอนนี้มันจะพัฒนาไปมากกว่าตอนนั้นแล้วเราก็ว่าก็ยังหลงเหลือครอบครัวแบบนี้อยู่นะคะที่แบบ แคร์สายตาคนภายนอกมากกว่าคนภายในบ้านอะไรประมาณนี้นั่นแหละพ่อลอยเราก็เลยต้องทำให้เพื่อนบ้านหายสงสัยในตัวเขาแล้วก็ในตัวครอบครัวของเขานะว่าเอ้ยครอบบ้านนี้มันแตกหรือยังวะก็คือไม่เคลียร์นะไปเที่ยวด้วยกันจบนะเออ ขนาดเมื่อกี้ที่ไปไปอควาเรียมด้วยกันนะพ่อลอยเราแวะไปทำภารกิจใช่ไหมเห็นพอหายไปนานเอาอีกแล้วนินทาอีกแล้วจ้าพ่อลอยแล้วก็โอเคแก้ต่างทันรู้ทันหาเพนกวินมาให้ทันอะไรประมาณนี้นะ จบๆกันไป แต่ว่าเพื่อนบ้านยุ่งมากป้าข้างบ้านยุ่งมากทำอะไรก็ยุ่งไปหมดนี่แหละค่ะมันก็เหมือนสะท้อนให้เห็นนะเนี่ย คือสังคมสมัยก่อนสังคมสมัยก่อนเป็นอย่างนี้แหละยุคพ่อลอยเราอาจจะแบบแปดศูนย์ หรือเจ็ดศูนย์หกศูนย์นะคือมันเก่ามากอะยังไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายรูปยังเป็นแบบเหมือนโพลารอยด์อยู่เลยปะวะที่เป็นที่เขาถ่ายรูปครอบครัวกันอะคือในรูปเก่ามาก เออน่าจะแบบเป็นยุคที่ค่อนข้างเก่าเขาอาจจะมีพูดขึ้นมาก็ได้นะว่าอยู่ในยุคไหนแต่เราอาจจะแบบ ไม่เห็นเลยจ้าหรือเห็นแต่ไม่ได้จำ เออก็อันนี้แหละนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะคงจะจบคลิปเร็วหน่อยเพราะว่าเราจะรีบไปตัดต่อแล้วนะคะจะได้ทันลงพรุ่งนี้เนาะเออ ทุกคนก็จะได้ดูกันเร็วขึ้นด้วยไม่ต้องยืดเยื้อไม่งั้นเราก็หยุดอีกนะเพราะเราง่วงนอนเพราะฉะนั้น จะไม่พูดมากแล้วค่ะ ก็คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกับอาเนียของเรา part สองเป็นเดือนตุลาคมนะคะเราก็ไม่พลาดแน่นอนต่อแน่นอน part สองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะคะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย